สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ ขุดร่องพี่น้องวันนี้ร่องที่2แล้วครับ ยาวประมาณ 50น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยร่องนี้ ร่องก่อนหน้าก็ น่าจะประมาณสัก100 กว่าเมตรครับ อยู่ราวๆนี้แหละ ตอนบ่ายนี่ฝนตกลงมาอย่างแรงนะพี่น้องแต่ว่าตกไม่นานครับ เขตบ้านปลื้มนี่ฝนตกดีพี่น้อง อยู่ใกล้ภูเขา ฝนตกบ่อยครับ เขตนี้ ดินเหนียวมากนะเพื่อนๆนะ ดินเหนียวดินแน่นครับเหนียวแน่นเลยแหละดินนี่นะครับ เวลาขุดมาก็ อาจจะติดบุ้งกีหน่อยติดปีกหน่อย นะครับ ทำให้เราขุดได้ช้าลงนิดหน่อย ร่องอาจจะมีตรงบ้างมีเบี้ยวบ้างพี่น้องนะครับ มีคดมีงอนะครับ ฝีมือยังไม่ดีเท่าไหร่ ทำไปด้วยพัฒนาไปด้วยพี่น้อง ไม่ยากครับของแบบนี้ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขุดร่องทั้งหมดประมาณ 5,000 เมตรครับ 5-6,000 เมตรนี่แหละ 5-6 โลแหละครับพี่น้อง เยอะอยู่ครับ มีหลายเจ้านะบ้านปื้มได้เยอะครับ ปีกไม่ค่อยกินดินสักเท่าไหร่ ไม่เน้นสวยเท่าไหร่นะครับ เน้นแบบเอาไม่ละเอียดมากนะครับ เอาแบบหยาบๆครับ แต่ว่าดินมันแข็งครับ บางทีมันก็ช้าเอง ปีกไม่ค่อยนี่ด้วย ปีกรู้สึกว่าจะไม่อ้าสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยกินดินเท่าไหร่ ต้องปาดหลายที ไม่รู้ปีกเราถูกสูตรหรือเปล่า <laughs> ใครอยากจะขุดร่องขุดอะไรก็ติดต่อมาได้ครับ ใส่ปีกขุดให้เลย เดี๋ยวเดินไปโกยข้างหน้าหน่อย รู้สึกว่าก้นจะไม่ตรงสักเท่าไหร่ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ